สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดทุกคนจ้า มาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นางก้อยก็ได้แนวมักคือเก่าจ้าพี่น้อง แนวมักจ้า ก้อยขมจ้า ก้อยขมกับจุตับหวานๆจ้า มาจ้าแซ่บๆนำนางก้อยคือเก่าละจ้า ผักก็มาเป็นสวนคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า มา คำแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง อยากกินนั่นทั้งสองอย่างเลยจ้ะ ตับก็หวาน แจ่วเพี้ยนางก้อยจ้ะ แจ่วก็ขม ตับก็หวานจ้ะ โอ้ ป๊าด คือมาเฮ็ดแจ่วได้แซ่บแท้ <laughs> แซ่บอีหลีจ้ะ สมอยากคัก กระเทียม ไต้ไฟกินนำพี่น้อง มืดแน่ แจ้งแน่จ้ะ โอ้ย เซาบ่ได้จ้ะ ป๊าด หยุดบ่ได้เลย แซ่บคักจ้ะ หวานหวาน เซาไว้ก่อน กินก้อยก่อน ก้อยต้องกินกับข้าวเหนียวจ้ะ มา มาจ้า แซ่บๆ นำน้องก้อยจ้ะ อัดลูกโดดไปนำ อันนี้คือผักกระโดน ผักกระโดนมันก็สิฝาดจ้า กินกับแจ่วปลาทู แซ่บจ้ะ หอมหอม สะระแหน่ของเฮา เพิ่นว่ากินแนวนี้ ต้องมีแนวแก้คาวนำเด้พี่น้อง นางก้อยนี่ อัดมาเต็มคาราเบลแล้วจ้ะ <laughs> มีหอมหัวใหญ่นำ เพราะว่า กินบ่เบิดทุกอย่างจ้ะผัก นางก้อยบ่มักกินผักเนาะ <laughs> มักกินแต่ซี้นจ้ะ แซ่บ คุยคำใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ว้า สมอยากจ้ะ สมอยาก บ่ได้กินหลายมื้อเด้อจ้ะ ก็เลยแซ่บหลาย คุยคำใหญ่ๆ ไปเลย บักถั่วจ้ะ โอ้ แซ่บจ้าพี่น้อง โอ้ เผ็ดลูกโดดจ้ะ โอ้เผ็ดจ้ะ หอมแดง เอามากับพ่อได้กินเถอะ <laughs> ย่านแล้วหน่อยจ้ะ โอ้ย จุตับแซ่บๆเด้อจ้า <laughs> มาปั่นปอบแต่บ่นัง <laughs> ปอบก็สร้างเถอะ แซ่บจ้าแซ่บ ของมักจ้าของมักขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเด้อจ้าเด้อ ตับหวานหวานจ้ะ ตับหวานมากเลย บ่กินดิบกะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> กูดคำหนึ่ง ก้อยบ่กินเบิดบ่เป็นหยังเด้จ้านางก้อยอะ แต่ตับนี่ ว้าว บ่ได้จ้ะ คันพ้นมื้อใหม่ไปมันจะบ่แซ่บ <laughs> สุดยอด กินบ่เบิดคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มตับจ้ะ แซ่บตับหลาย <laughs> ห่วย ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้า ที่เข้ามารับชมนางก้อยสายแซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางก้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า